สวัสดีครับ เช้านี้ มาเก็บกุ้งเหมือนเดิมครับ อากาศวันนี้สดชื่นดีฮะ เย็นสบายดีครับ ตอนเช้า โอเคครับ เก็บเสร็จแล้วฮะมาดูกันครับผม ผลงานวันนี้ นี่ครับ ดูครับผม ได้ตัวครับ กุ้งหอยปูปลา นี่ฮะ ดักกุ้งนะครับ เน้นดักกุ้ง กุ้งก็พอมีอยู่ฮะ กุ้งพอได้อยู่ ปูเข้า หอยเข้า ปลาก็เข้าครับ ได้กินครับวันนี้ หาอยู่หากินครับ มันบ้านครับผม คนหากินครับ วิถีชีวิตบ้านๆ การหากิน คาดหวังไม่ได้ฮะ บางที่ก็มี บางที่ก็มีได้เลยฮะ ดักบางที่ก็ไม่เข้า บางที่ก็ไม่มีตัว คาดหวังไม่ได้ครับ การหากิน ถ้าได้ก็ได้กินฮะ นี่ครับผลงานเช้านี้ ได้อยู่ครับ ได้กินครับผม เช้านี้เรา กุ้งหอยปูปลาครับ โอเคครับ กดไลค์กดติดตามครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ หาอยู่หากินครับ ภาพภูมิคนหากินครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ จะกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ